ไปติดตามกันต่อนะคะในเรื่องของการทำความสะอาดท่าอากาศยานอันนี้ก็น่าสนใจเนาะค่ะ
ค่ะ
จิตอาสาพระราชทาน904แล้วก็จิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานีพี่น้องเพิ่นไปเสร็จไปถูทำความสะอาดจุดสัมผัสเนาะค่ะราวบันไดเลื่อนเนาะค่ะเก้าอี้นางล่อตู้ ATM แน่เนาะค่ะหรือว่าอยู่บริเวณต่างๆจุดต่างๆที่สำคัญท่าอากาศยานจังหวัดอุดรธานีแล้วก็เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ค่ะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่เขาไปใส่บริการค่ะ นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำจิตอาสาพระราชทาน904และก็จิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานีลงพื้นที่ค่ะไปเซ็ตไปถูทำความสะอาดจุดสัมผัสด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคว่าซั่นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พี่น้องโดยเน้นอยู่บริเวณราวบันไดเลื่อนว่าซั่น
มองนี่ก็สิจับดุนะใส่มือในการจับ
ค่ะ แม่นค่ะมองคนตูดๆทูๆนั่นล่ะว่าสิเป็นเก้าอี้นั่งทาของผู้โดยสารญาติที่มาใส่บริการที่ท่าอากาศยานอุดรธานีเนาะค่ะตู้ ATM โต๊ะเก้าอี้ร้านจำหน่ายอาหารค่ะพร้อมกันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีได้ร่วมประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ป้องกันดูแลสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนที่มาใส่บริการนำค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของท่าอากาศยานอุดรธานีหรือที่เฮามักจะเอิ้นติดปากว่าสนามบินนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
นะเพิ่นก็จัดให้มีการคัดกรองประชาชนที่มาใช้บริการทุกคน
อืม
ด้วยการตรวจอุณหภูมิร่างกาย
ค่ะ
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะแล้วก็มีการจัดสื่อประชาสัมพันธ์โรคโควิด
อืม
-19 เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนค่ะ
อืม ค่ะ
สำหรับกิจกรรมในมื้อนี้ค่ะนอกจากจะเป็นการระดมความร่วมมือจิตอาสา
อืม
ซอยการทำความสะอาดสนามบินแล้วในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐเอกชนและก็ประชาชนในพื้นที่ค่ะก็ยังได้ซอยกันทำความสะอาดสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่1แห่งที่2 คือมี2หม่อง
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ที่สถานีรถไฟค่ะและคิวรถตู้คิวถารถบ้านเฮานั่นแหละแต่เป็นคิวรถตู้สาธารณะค่ะบริเวณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลอุดรธานี
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะเพิ่นบอกว่าสถานการณ์ภาพรวมของจังหวัดอุดรธานีนั่นค่ะ
อืม
แรงงานอุดรธานีหลายที่สุดเลย
ค่ะ
แล้วก็ตาม ลูกหลานของเฮาค่ะนะที่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่างๆเนี่ยแล้วก็กลับมาก็ต้องเบิ่งแยงกันโดยวิธีที่ถูกหลักตามหลักการแพทย์หลักการสาธารณสุขค่ะต้องมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
อืม ค่ะ อืม
การแยกออกบ่ให้สัมผัสกับผู้ใด
อืม
การแจกคู่มืออุปกรณ์ป้องกัน
อืม
เพิ่นบอกว่าคนอุดรนะฮัก
ค่ะ
นะเป็นคนตาฮัก
อา
ก็ ซอยกันเบิ่งแยงกันคือรับผิดชอบต่อสังคมนะกลับมาแล้วก็แยกโตออกไปอยู่ตามเถียงนาค่ะ
ค่ะ อืม อืม
อยู่ผู้เดียวพร้อมเด้
ค่ะ
บ่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องค่ะอยู่ให้ครบ14มื้อ
อา ค่ะ
มื้อนี้ยืนยันว่าอัตราการป่วยโควิด -19 อุดรธานี เป็นศูนย์ว่าซั่นบ่มีคน
ค่ะก็ถือว่า
บ่มีคนติดเชื้อ
เป็น
แต่ว่าทางอุดรธานีเองเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ป้องกันอย่างต่อเนื่องค่ะบ่ประมาทแม้จะเป็นศูนย์พี่น้องประชาชนนี่อุ่นใจได้ค่ะ
ข่าวดี ค่ะ ค่ะอ่ะเนาะค่ะอันนี้ก็ต้องเอาแบบนี้แหละเนาะ
เนาะ ค่ะ
ต้องตรวจทุกซอกทุกมุมล้างมือเด้อค่ะพี่น้องจังสิป้องกันโรคร้ายได้ส่วนหนึ่งค่ะ
ค่ะ